ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็วันที่ 20 กันยายน 64 นะคะ แนวทางตำนอยทุกนอยวันนี้ก็มาพบกับแอดแม่น้ำเพนมหารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้จุดธูปขอปู่โสมเฝ้าทรัพย์บ้านบนนาคราชได้มาที่ 123 หรือ 128 นะคะ 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน 7 กับ 1 ตัวเดียวกัน 2 กับ 5 ตัวเดียวกันนะคะ วันนี้อาจจะเป็น 2112 หรือ 8338 หรือ 8228 หรือจะเป็นที่ 1881 หรือ 3113 ก็ได้นะคะ แนวทางตำนอยวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามให้แอดแม่น้ำเพนมหารวยใครได้รวยแล้วใครมีโชคแล้วไม่มีใครรู้ว่าหวยจะออกตัวไหนนะคะ ให้เป็นแนวทางสะพานบุญนะคะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่ 89 นะคะ เข้าไปที่ 89 นะคะ เข้าไปที่ 89 วันนี้นะคะตำนอยทุกนอยนะคะ วันนี้นะคะตำนอยทุกนอยได้มา 1 2 3 หรือ 128 อาจจะเป็น 3223 ก็ได้ 8228 ก็ได้ หรือจะเป็น 1881 1331 หรือจะเป็น 8778 ก็ได้ หรือจะเป็น 7227 ก็ได้ 7557 ก็ได้ แล้วก็ 7887 ก็ได้นะคะตำนอยทุกนอยนะคะ แนวทางของตำนอยทุกนอยวันที่ 20 กันยายน 64 อย่าลืมนะคะ ใครที่กดติดตามให้แอดรวยค่ะ ใครที่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญนะคะ เราเป็นผู้แม่แอดเป็นผู้มาหาโชคลาภให้กับพวกท่านผู้ชมนะคะ ให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย ท่านผู้ชมก็ต้องให้กำลังใจหรือเรียกว่าเป็นการให้ใจแลกใจนะคะก็ขอให้รวยๆปังๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นสะพานบุญ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้นะคะ เมื่อวานนี้เข้าไปที่ 89 เต็มๆเลยนะคะ จุดธูปเมื่อวานนี้ วันนี้ก็จุดธูปได้อีกแล้วนะคะ 1 1 2 3 หรือ 1 2 8 นะคะ 8 กับ 3 ตัวเดียวกัน 2 กับ 5 ตัวเดียวกัน ขอให้ตำแซ่บๆนะคะ วันที่ 20 กันยายน 64 แนวทางตำนอยทุกนอยนะคะตำนอยทุกนอยนะคะตำนอยทุกนอย ขอให้แซ่บๆค่ะ